พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกิจการบทที่ 24 ข้อที่ 14 ถึง 16 บันทึกว่า ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าของบรรพบุรุษของเราตามทางนั้น ซึ่งพวกเขาว่านอกรีต ข้าพเจ้าเชื่อถือทุกถ้อยคำที่เขียนในธรรมบัญญัติและในคัมภีร์ของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้ามีความหวังในพระเจ้า ซึ่งเป็นความหวังที่พวกเขาเองก็ยอมรับ คือหวังว่าทั้งคนชอบธรรมและคนไม่ชอบธรรมจะเป็นขึ้นจากตาย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ประพฤติตามมโนธรรมที่ดีเสมอ ไม่ให้ผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ ข้อคิดจากพระวจนะ คนที่เดินในทางพระเจ้า 1. จะเชื่อถือและเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ 2. จะมีความหวังใจในพระเจ้าและในพระสัญญาของพระองค์ 3. จะยึดชีวิตนิรันดร์ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริง 4. จะประพฤติตามมโนธรรมที่ถูกต้อง ไม่ผิดต่อพระเจ้าและไม่ผิดต่อเพื่อนมนุษย์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ